โครงการนี้เป็นโครงการที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาสมองของเด็กปฐมวัยฮะซึ่งเราพูดถึงความสำคัญตั้งแต่ตอนอยู่ในครรภ์มารดาจนกระทั่งหลังคลอดออกมาเรียกว่าเด็กปฐมวัยเนี่ยเป็นวัยที่สมองมีการสร้างอย่างรวดเร็ว สมองของเด็กปฐมวัยเนี่ยขึ้นอยู่กับทั้งตัวพันธุกรรมแต่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าสิ่งแวดล้อมนะฮะจะเป็นสิ่งแวดล้อมในครรภ์มารดานะก็คือตัวมารดาเองนะแล้วสิ่งแวดล้อมตอนหลังจากคลอดออกมาแล้วสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็แบ่งเป็น2อย่างนะฮะเป็นสิ่งแวดล้อมทางกายภาพนะจะเป็นอาหารการกินที่อยู่อาศัยอากาศอะไรที่อยู่รอบตัวเด็กนะกับอีกอันหนึ่งที่มองไม่เห็นนะเรียกว่าสิ่งแวดล้อมทางอารมณ์ความรู้สึกความรักความผูกพันทั้งหมด3ส่วนเนี่ยนะฮะทั้งพันธุกรรมสิ่งแวดล้อมเชิงกายภาพและสิ่งแวดล้อมเชิงอารมณ์3อย่างเนี่ยหล่อหลอมตัวเด็กนะในวัยปฐมวัยซึ่งเขาจะต้อง ใช้สมองใช้พัฒนาการในจุดเริ่มต้นของชีวิตเขาเนี่ยไปอีกตลอดชีวิต
สิ่งที่พ่อแม่และผู้เลี้ยงดูทุกคนต้องทราบถึงว่าพัฒนาการเด็กในแต่ละช่วงวัยมีพัฒนาการอย่างไร ซึ่งในช่วง 3 ขวบปีแรกพัฒนาการของเด็กค่อนข้างเห็นชัดเจน ถ้าพ่อแม่หรือว่าผู้เลี้ยงดูเด็กเข้าใจในพัฒนาการเด็กตรงนี้มันก็จะช่วยในการส่งเสริมการเลี้ยงดูแล้วก็เรื่องของการเอาใจใส่ที่เพิ่มมากขึ้น ตอบสนองได้อย่างเหมาะสมมากขึ้น จะช่วยให้เด็กมีพัฒนาการที่สมวัยได้ ยกตัวอย่างเช่น เด็กวัย 7 เดือนเขาเริ่มจดจำผู้เลี้ยงดูได้ จดจำแม่ได้ เขาอาจจะมีร้องไห้เมื่อแม่ไม่อยู่กับเขา หรือว่าผู้เลี้ยงดูหลักไม่อยู่กับเขา ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ค่ะ เราก็จะสามารถที่จะให้การตอบสนองกับเด็กได้อย่างเหมาะสม
เรามีปฏิสัมพันธ์กับเด็กตอนอายุเท่าไหร่นะฮะพ่อแม่เป็นผู้เลี้ยงดูตั้งแต่แรกเกิดหรือเปล่านะถ้าแรกเกิดเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะพันธุกรรมของเขาแบบหนึ่งนั้นเด็กแต่ละคนจะมีลักษณะเฉพาะตัวที่เราจะต้องเลือกวิธีการดูแลให้เหมาะสมของแต่ละบุคคลไปสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวของเด็กเนี่ยก็มีส่วนนะในการที่จะเข้าไปปลูกฝังสิ่งต่างๆในตัวเด็กความสัมพันธ์ที่ดีการตอบสนองต่อเด็กเชิงบวกทางอารมณ์แล้วก็การดูแลทางกายภาพที่เหมาะสมให้กับตัวเด็กในวัยเด็กผมคิดว่าอันนี้เป็นหัวใจสำคัญขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยไม่ได้ใครให้อาหารเด็กอย่างดี3มื้อแต่ไม่ตอบสนองด้วยอารมณ์เชิงบวกเป็นการดุด่าสร้างความเครียดในการดูแลจะด้วยความหวังดีต้องการระเบียบวินัยต้องการอะไรก็แล้วแต่แต่ตามมาด้วยการทำร้ายทางอารมณ์สิ่งเหล่านี้นำไปสู่การทำร้ายสมอง ของเด็กทั้งสิ้น
สิ่งที่ควรคำนึงถึงและระมัดระวังในเรื่องของการดูแลเด็กในวัยนี้ก็คือเรื่องของผู้เลี้ยงดูต้องให้การดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ อยู่ในสายตาตลอดเวลาเนาะ เด็กวัยนี้คือเขาต้องการคนดูแลแล้วก็ให้การสนับสนุนเขาจัดสถานที่ที่ปลอดภัยให้เขานะคะ ให้เด็กได้กินอิ่ม นอนหลับ มีสถานที่เล่นที่ปลอดภัย แล้วก็มีผู้ใหญ่ที่คอยดูแลตอบสนองเขา เพราะว่าเป็นวัยที่จดจำซึมซับสิ่งต่างๆที่ผู้ใหญ่ทำ แล้วก็จะเป็นฐานให้กับการพัฒนาเขาในระดับต่อไปในอายุที่เพิ่มมากขึ้น
ความสุข ความผูกพัน ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเด็ก และผู้ดูแลเด็ก เป็นหัวใจสำคัญนะของการพัฒนาสมองของเด็กครับ